สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ออกกฤษฎีกาฉบับหนึ่งมอบสิทธิความเป็นพลเมืองแบบเร่งด่วนให้กับชาวยูเครนทุกคนท่ามกลางปฏิบัติการทางทหารในยูเครนที่ยืดเยื้อนานกว่า 4 เดือนนะครับโดยกฤษฎีกาฉบับนี้ระบุว่าพลเมืองยูเครนทุกคนได้รับสิทธิ์ยื่นคำร้องสำหรับเข้าเป็นพลเมืองของสหพันธรัฐรัสเซียในวิธีการแบบรวบรัดโดยกฤษฎีกาล่าสุดนั้นเป็นการเพิ่มเติมจากคำสั่งก่อนหน้านี้นั่นรวมถึงประกาศออกมาในช่วงต้นๆของการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเปิดทางให้พลเมืองยูเครนที่ใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนต่างๆที่อยู่ภายใต้การยึดครองของทางด้านรัสเซียได้รับพาสปอร์ตรัสเซียแบบง่ายขึ้นก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤษภาคมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ลงนามในกฤษฎีกาฉบับหนึ่งมอบสิทธิความเป็นพลเมืองแบบเร่งด่วนแก่พลเมืองในสองแคว้นของยูเครน ประกอบไปด้วยแคว้นเคอร์ซอนทางตอนใต้ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียเกือบทั้งหมดและแคว้นซาปอริเซียที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียบางส่วน ในปี 2019 ก็ได้มีการออกกฤษฎีกาคล้ายกันเปิดขั้นตอนมอบสิทธิความเป็นพลเมืองแบบรวบรัด ให้สำหรับพลเมืองในดินแดนที่อ้างตนว่าเป็นสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสและก็สาธารณรัฐประชาชนลูฮานสองแคว้นที่แบ่งแยกดินแดนทางภาคตะวันออกของยูเครน เจ้าหน้าที่รัสเซียและเจ้าหน้าที่ของกลุ่มที่ฝักใฝ่รัสเซียนั้นเนี่ยครับในพื้นที่ต่างๆอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ในขณะที่ฝากฝั่งของ ยูเครนเองเนี่ยครับก็ได้ออกมาประณามกฤษฎีกาล่าสุดของทางด้านรัสเซียทันทีโดยกระทรวงต่างประเทศของยูเครนระบุว่ากฤษฎีกาที่กล่าวขึ้นนั้นเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนขัดแย้งกับบรรทัดฐานและหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศโดยทางด้านดมิทรี คูเลบารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของยูเครนระบุนะครับว่ากฤษฎีกา ที่ออกโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับไร้ค่าและพิสูจน์ชัดถึงความกระหายที่ทางด้านผู้นำรัสเซียนั้นต้องการที่จะรุกรานในส่วนของยูเครนนั่นเองนะครับ ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะว่าเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่า ฝากฝั่งยูเครนนั้นเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำให้กับทางด้านในส่วนของรัสเซียมากยิ่งขึ้น ล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยนะครับจากผู้สื่อข่าวของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นนักวิเคราะห์ข่าวการเมืองโลกมายาวนานได้ออกมาเตือนนะครับว่าเวลานี้ควรที่จะระวังยูเครนในการใช้สารเคมีทำลายล้างเพื่อทำลายกองทัพรัสเซีย นะครับเมื่อถูกต้อนจนมุมและก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเวลานี้ยูเครนนั้นเนี่ยครับมีความรู้สึกว่าพวกเขาถูกทอดทิ้งจากทางด้านในส่วนของนาโต้และก็สหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นดังนั้นสิ่งที่พวกเขาจะกระทำได้นั่นก็คือว่า พวกเขาก็จะยั่วยุเนี่ยนะครับให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าไม่ปกตินักสำหรับนักข่าวที่ว่าเนี่ยนะครับที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้นั่นก็คือแม็กพารีเป็นนักข่าวอิสระและเป็นนักวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐที่ออกมาเตือนเนี่ยครับว่า ยูเครนนั้นอาจจะหันไปใช้สารเคมีนะครับในการที่จะสู้กับทางด้าน ในส่วนของรัสเซียแล้วก็เป็นการโยนความผิดเนี่ยครับให้กับทางรัสเซียเพื่อให้มองว่ารัสเซียนั้นเนี่ยครับเป็นการดำเนินการที่เป็นการใช้สารเคมีต้องห้ามเนี่ยครับหรือว่าเป็นองค์กรที่ห้ามอาวุธเคมีเนี่ยไปใช้สำหรับสงครามแล้วก็ทำให้ชาวโลกนั้นเนี่ยออกมาประณามรัสเซียและอาจจะทำให้สหรัฐอเมริการวมถึงนาโต้นั้นเนี่ยครับออกมาเคลื่อนไหวในการที่จะช่วยเหลือยูเครนต่อไปหลังจากที่เวลานี้เหมือนกับว่าพวกเขากำลังถูกทอดทิ้งครับ